วันนี้ลูกเณรได้มา ฝากธรรมะ ประสาน โยมหญิงชายจงหมายมั่น ฟังธรรมยังตั้งใจ จะส่องแสงเกิดจ้า เกิดปัญญาทั้งหญิงชาย ฟังธรรมมาแล้วสุขใจ ตายแล้วได้ ไป วิมาน
สุดโสสังและพระเดชปัญญากันความดื้อย่อมเกิดปัญญา มาฟังเทศน์กันโยมนะ วันนี้มหาชาติสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถาก็ขอความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงบังเกิดมีกับ ญาติโยมชาวบ้านของบนทุกคนทุกท่าน ยุงกัดด้วย พี่ มียุงไหม
ไม่กัดผมหรอก
ทำไม ทำไม ธรรมะพ่อมียุงหมดเลย นี่ต้นไม้มันเยอะจัดแล้วยุงมันจะไปอยู่ด้วย
ยุงมันคงจะเลือกสีผิวแหละ
ใช่ไหม
ครับ
อืม แล้ววันนี้ก็ มาเทศมหาชาติ นะวันนี้วันเทศมหาชาติพรุ่งนี้ก็เป็นวันทอดกฐินใช่ไหม รวมเลยใช่ไหม อ๋อ วันประลืนทอดเหรอ อ๋อ วันที่ยี่สิบสามเหรอ อ๋อยี่สิบสามทอดอ่าวันนี้เทศพรุ่งนี้ตั้งกองกฐิน นะวันที่ยี่สิบสามก็เป็นวันทอดกฐิน
ครับ
นะ วัตถุประสงค์ในการทอดก็เห็นว่าได้สร้างกุฏิท่านเจ้าวาด
อ๋อ
นะท่านเจ้าวาด
ครับ
พออยู่ทิศนั้นไม่เหมาะ
อ๋อมันมีทิศมีทางซะด้วยสิ
มีมีการปลูกโดยเฉพาะเจ้าวัดเจ้าวาเนี่ย
ครับ
จะปลูกที่อยู่ของเจ้าของเนี่ยจะต้องดูทิศดูทางมันมีที่นะไปปลูกมั่วซั่วไม่ได้ในวัดเนี่ย
อ๋อทำไมเรา
อ่าไปอยู่ตรงที่เป็นมรณะเนี่ยไม่ได้นะอยู่ไม่ได้
อ๋ออยู่ไปเดี๋ยวก็มรณะตาม
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเรื่องต่างๆเป็นนั่น
อ๋อนี่นี่กลัวมรณะเหรอได้หนึ่งได้ย้ายเนี่ยนะ
ไม่ไม่กลัวเราแต่ทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ อ๋อ อ๋ออ๋อถูกทิศถูก
เราจะได้วาง
ถูกการเวลา
วางที่วางทางเพราะในอนาคตเนี่ย นะก็อาจจะมีการก่อร่างสร้างอุโบสถก็ได้
ครับครับ
นะนั่นก็ต้องวางทิศวางทางให้มันถูกต้องถาวรวัตถุต่างๆนะนี่ก็คือวัตถุประสงค์จตุปัจจัยที่ได้ในทั้งสองงานในทั้งงานเทศมหาชาติก็ดี
อย่างนั้นเชียว ครับครับ
แล้วก็งาน บุญกฐินก็ดีจะได้ไป นี่ตะกี้เห็นหลวงพี่ชายบอกว่าไปเอาวัดเอาไปเอาวัสดุก่อสร้างเข้ามาแล้วแสนกว่าบาท
ว่าไง โอ้ไปเอามาแล้ว
นะเมื่อเสร็จงานแล้วจะได้เอาจตุปัจจัยนี้ไปใช้เขา
ครับ
และเพื่อที่จะเอาของใหม่มาได้
เนาะ
นะดังนั้นเราสองลูกก็ช่วยกันประคับประคอง
ครับครับ
นะช่วงนี้ก็ นะก็ไม่ค่อยดีทั้งคู่ละโยมไม่ค่อยสบาย
เนาะ ครับ
นะเมื่อคืนนี้ก็เป็นไข้นิดหน่อย
โอ้
ส่วนส่วนเณรพีนั้นตากตำ
อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ออกเทศทุกวัน
นะ นะก็ธรรมดานะเสียงก็อาจจะไม่
ครับ
ใสเหมือนแต่ก่อน
ครับครับ
นะเพื่อไม่เสียเวลา
เนาะ
นะก็ไม่ต้อง
เราจะไม่เสีย เสียนาฬิกาแล้ว
ใช่
ครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่กันแรกถึงกันสิบสามกันเลยวันนี้
โยมก็ตั้งใจฟังก็แล้วกัน
ครับครับครับเราจะเทศกันแบบง่ายๆเพราะว่างานช่วยนะ
เดี๋ยว มันมันต่างกันยังไงแล้วงานช่วยกับงานนั่นน่ะ
ถ้างานเต็มเราก็จะเทศเต็มไหม
อ๋อทั้งทั้ง
สองสามสองสามสองสามชั่วโมงอ่ะแต่วันนี้งานช่วยเอาสักชั่วโมงนิดๆพอแล้ว
อ๋อ อย่างนั้นน่ะ
จบสิบสามการพอแล้ว
เอาว่าไป
เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็ต้องดูแรงศรัทธาของญาติโยมด้วย
นะ
ถ้าโยมเขาอยากให้เทศนานแล้วเขาก็ ลุกมาถ่ายทีละหน่อยทีละหน่อยแต่ถ้าโยมเขานั่งกับที่นี่แสดงว่าเราต้องรีบลงได้แล้ว
อ๋อ อ่า อ๋อแสดงว่าถ้าโยมลุกมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเทศไปเรื่อย
ครับเราก็จะเทศไปเรื่อยๆนะถ้าจะโยม
อ๋อ ถ้าโยมนั่งอยู่กับที่ก็ นะไม่เกินชั่วโมงก็เอวัง
จ้ะถ้าโยมเงียบก็ฉันก็รู้แล้วว่าโยม
อ๋อ
อยากพอแล้วก็ฉันจะได้ยุติให้
นะ อันนี้เราทำความเข้าใจกันนะโยมนะ
จ้ะ
อ่ะ
เริ่มกันแรกเลยเนาะ
เริ่มกันแรกเลยลูก
เริ่มกับพร พรสิบประการของผุสดี
ใช่
พร สิบ ประการ โยมแม่ระวังไม่ใช้สินนะ ระวังด้วยระวังด้วย
ระวังนะ และสายสิญจน์รุ่นนี้มันเป็นมันเป็นไนลอนนะมันเป็นไม่ใช่เป็นฝ้ายเหมือนก่อนนะ
ครับ
เวลาไหม้มันพูดเลยนะ
แล้วมันลามไวแล้วก็ดูเชื่อมโยงแต่ละอันก็โอ้โหดู เชื่อมไปยังกระตังน้ำไหม้หมดเลยนะพ่อแม่นะ ดูให้ดีนะสายสิญจน์เนี่ย ระวังระวัง พร สิบ ประการ ท่าน อินองค์ได้ทรง ประสงค์ก็ดังที่ปรารถนา เกิดมาเป็นบุตรมัทราชราชา จนทัน นาซาได้ เจ็ดหกปี แล้วอาภิเษก กับเจ้ากรุงธนไทย พระนางนี้ได้ เป็น มเหสี อยู่มา ไม่นานนางพระนาที พระพุทธ สดี ให้แสงนี้ดา
เมื่อได้ กำหนดนะทวนพ้น สมาตาออกพระพาเทียมเหล่าวงศา เจ้ากรุงสนชัยนับนับนับ นับนับ นับนับ เจ้ากรุงสนชัย ให้พระชายา เสด็จมา บิดาทั้งหลาย จนมาถึงตรอกตอกซอยพอการปวดทั้งพา จนเดินไม่ไหว จึงได้คลอดบุตร ออกมาเป็นชายตั้งชื่อให้ นามพระเวสสันดร
อยู่ต่อมา ไม่ช้านานเวสสันดรนั้นมีลูกเพียงนอนแต่งกับมาสี สีอรชรจนท่านอุทรสมพระหฤทัยกำเนิดโอรส สวยสดของสี นามว่าชาลีผู้งามแจ่มใส อยู่มาไม่นานก็นอประมาณเท่าไร มัทรีจึงได้ คลอดบุตรอีกครา
ทั้งพอที่ตอบรองพระชาลี กำเนิดบุตรี ชื่อแก้วกันหา เป็นที่รักใคร่ ของพระบิดาเจ้าปู่ เจ้ายา ก็แสนยินดี จะกล่าวถึงเรื่องเมืองกลิง ราชให้แก่ อนาถชาวเมืองเรานี้ อดอยากปากแห้งไทยแล้งลาวีนะฝนฟ้า ไม่มีจะตกลงมา
ฝ่ายเจ้าเมืองกลิงคราชไทยอาจแฟนลีนา พอท้าทาย ปัด ใจ นา กับองค์ราชาพระเจ้าเวสสันดร อามาตย์รับสั่งตามพระบัญชา เดินมุ่งหน้าอุลาหนาวร้อนพอถึงสี่ปี สุรีร้อนร้อนจึงได้พักนอนกันเสียก่อนหนึ่งคื
พอตกถึงตอนเวสสันดรให้ทานพราหมณ์ทั้งแปดนานหาการลุกขึ้น
น
วันนี้เหอะน้อ วันยืนเวสสันดรผู้ชื่น ให้ทานทานจึงทูลขอช้างที่ตั้งใจมายกมือวันทาสรรเสริญประสานพระเวทก็ให้ ช้างไปเป็นทานจึงได้เกิดการโกลาหลวุ่นวา
เราผู้คน
ย
ชาวคนและเมืองต่างก็แค้นเคือง พากันขับไล่ชวนกัน ไปเฝ้า เจ้ากรุงสนชัย คืนปล่อยไว้ เดี๋ยวให้จะมี ประหารชีวิตภายในเจ็ดวันคืนปล่อยไว้นานบ้านเมืองเหล่านี้ จะวอดไว้ ใน สีพี่ขอพระองค์นี้ ประหารเร็วไว
นครสีพีกลัว ว่าลูกนี้ที่ต้องตัดใจ จึงกล่าวขอโทษท่านโปรดอภัยจำเรา จะให้ลูกไปจากวัง ทรงมีบัญชา พระเวสสันดรลูกตกแรมร้อนอย่าได้คืนรัง ความผิดร้ายแรงแสดงเวียงวางลูกเอ๋ยอย่าทาง ในพระบิดา
พวกตรีแสนอา โดยเข้ากราบทูลยกโทษนา ทำลูกใหญ่ ให้พอประมาณทั้งพิษไพ่ฟ้า ก็เกิดเพื่อนไป เจ้ากรุงสนชัย จึงได้กล่าวชี้ บุตร สี จะทำ ไน พี่เป็นกษัตริย์ละเมื่อตรัสออกไป กับคำในไม่ได้หรอกพระน้องยา
พระเวสสันดรก็ทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา บอกกับมัทสี ว่าพี่ต้องลาขอให้แก้วตา จงรักษาตัว มัทสีบอกว่า โอ้ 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 เอ มัทสีบอกว่าแม่ค้าต้องตายถ้าหากน้องรายซึ่ง กระหม่อมผัว ลำบากเพียงไร ขอติดตามตัวไปอยู่กับผัวกันเพียงลำพั
พักกันหา
ง
เทศมาชาลี ก็องค์นี้ มัทรีไม่ห่างจะยากไร วายชีวัง โอ้ ยขอตั้งใจวาง ติดตาม พี่ ไป โอ้
จบไปแล้วสองกัน ระวังระวังจะหงายล้มมานะโยม
แม่ก็แม่ก็กะว่าจะตีถึงเทวดาเลยมั้ง
ไม่จ้านะ นะผ่านไปแล้วสองกัน
ครับ
กันแรกก็กล่าวถึงพรสิบประการที่พระนางผุสดี ได้ขอกับพระอินทร์เอาไว้ก่อนที่จะจุติลงมาเกิดเป็น ที่โลกมนุษย์
ครับ
นะพรสิบประการนั้นก็สมประสงค์แล้ว
ยังไง
นะส่วนการที่สองนั้นก็กล่าวถึงนะพระเจ้าเวสสันดรพระนางมัทสีชาลีกันหา
เป็นไงครับ
นะแล้วก็กล่าวถึงเมืองกลิงคราช
ครับ
เมืองกลิงคราชเนี่ย ก็เป็นเมืองที่อยู่ติดต่อกัน กับเมืองศรีพีนคร
นั่นเชียว
แต่มีความผิดแผกแตกต่างกัน
เป็นยังไงเรา
เอาเมืองศรีพีนครเนี่ยโยมเอ้ยอุดมสมบูรณ์
ครับ
นาพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ก็ล้วนแต่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นท่าต่างๆแต่ผิดกับเมืองกลิงคราชนั้นโยมเอ้ยเกิดข้าวยากหมากแพงทุกพิพลภาค
นั่นเชียว อุทกภัย
นะอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนก็น้ำท่วมหน้าแล้งก็น้ำไม่มีน้ำ
ครับ
นะ พระเจ้ากรุงกลิงคราชนั้น ก็เลยปรารภว่าเอ๊ะ นาสีพีนครเมืองข้างๆเราเนี่ย นะเขามีสิ่งดีก็คือมีช้างต้นมงคล
ช้าง
นะก็เลยจัดการจัดตกแต่งให้พราหมณ์แปดคนนั้นเข้าไปทูลขอช้าง
ไปขอช้างจากใคร
จากพระเจ้าเวสสันดร
พระเจ้าเวสสันดรยกให้หรือเปล่า
พระเจ้าเวสสันดรเนี่ยยกให้
ยกให้ที่นี่เป็นยังไงเรา
โอ้โห เกิดเรื่องเกิดความวุ่นวายญาติโยมเอ้ยชาวเมืองศรีพีนครนั้น
ทำไม
นะก่อการจลาจล
อ๋อ
เข้าไปประท้วง
ไม่พอใจ
ไม่พอใจนำคำนำข่าวสารตรงนี้ไปแจ้งกับพระเจ้ากรุงสนชัย
บอกกษัตริย์อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้มีอะไรก็ให้เขาหมด
ใช่
ถ้าวันวันหนึ่งขึ้นครองราชย์เป็นเจ้าเมืองขึ้นมาเขามาขอเมืองไม่ประทานเมืองให้เขาเฉยหรือ
นั่นชาวบ้านไม่พอใจจึงบอกว่าทำอย่างนี้มันผิดจารีตประเพณี
นั่น
ผิดกฎมณฑลมณเฑียรบาล
ครับ
มีโทษถึงต้องประหารให้พระเจ้ากรุงสนชัยประหารชีวิต
พระเจ้ากรุงสนชัยประหารเวสสันดรได้ไหม
ไม่ได้โยมพ่อ
เพราะว่าอะไร
ความเป็นพ่อจะฆ่าลูกยังไงแล้ว
เพราะพระเจ้ากรุงสนชัยนี่เป็นพ่อของเวสสันดร
ใช่ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันโทษตายพระเจ้ากรุงสนชัยขอ
เป็น เป็นยังไง
ก็เลยจะให้เนรเทศพระเจ้าเวสสันดรออกจากกรุงศรีพี
ปัพพาชนียกรรม
นะชาวเมืองศรีพีได้กะได้รับฟังอย่างนั้นก็พอใจ
ครับ
นะพอใจแล้ว พระเจ้ากรุงสนชัยก็เลยเรียกพระเจ้าเวสสันดรมาพระเจ้าเวสสันดรก็รู้
เป็นยังไง
นะหลังจากที่พระเจ้ากรุงสนชัยบอกแล้วว่าให้ลูกไปเถอะอย่าได้กลับมาเลย
ครับ
นะพระเจ้าเวสสันดรก็นำความตรงเนี้ย
ทำไมเรา
นะไปแจ้งกับพระนางมัตสี
เป็นไง
ก็บอกมัตสีพี่เนี่ยจะต้องจากเมืองศรีพีนครแล้วขอให้
อืม
มัตสีกับลูกชาลีกันหานั้นอยู่ในเวียงวังเนี่ยไม่ต้องตามไปหรอก
เขาบอกว่าเมียดีเนี่ยดูอย่างพระนางมัทรี
ใช่
มัทรีบอกว่าตัวข้าต้องตายถ้าหากน้องไล่ซึ่งกระหม่อมผัว ลำบากเพียงไรจะขอติดตามตัวไปอยู่กับพี่เวสสันดรกันเพียงลำพัง
นะ
เอาลูกกันหาชาลีไปด้วยสุขก็สุขด้วย ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยขึ้นเขาลงห้วยมัทรีก็ขอติดตามองค์พระเวสสันดรไป
ส่วนพระนางผุสดีนั้นโยมความเป็นแม่
เป็นยังไง
ก็เลยบอกว่าทูลพระเจ้ากรุงสนชัยว่าเอ๊ะจะใครจะขับลูกให้ไปทำไมในป่าในดงนะ มันอันตรายสิงสาราสัตว์ไข้ป่าสารพัด
อืม ครับ
พระเจ้ากรุงสนชัยก็บอกผุสดีเอ้ยเราเป็นกษัตริย์แล้วเมื่อตัดไปต่อหน้าประชาราษฎร์แล้วเนี่ยเรากลับคำไม่ได้
อย่างนั้นเชียว
นะพระนางผุสดีเนี่ยเป็นแม่ที่ดี
นั่นเชียว
นะก็พยายามนะขอร้องแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะได้
ครับ
นะพระเจ้าเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีกันหาก่อนที่จะออกจากกรุงศรีพีเนี่ย
เป็นไง
นะก็ขอพระราชทานนะพระเจ้ากรุงสนชัยว่าขอบริจาคทานซะก่อน
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
สตะสดกมหาทาน
ทานอย่างเท่าไหร่
อย่างละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ช้างเจ็ดร้อยตัววัวควายเจ็ดร้อยตัวช้างเจ็ดร้อยตัวม้าเจ็ดร้อยเม็ด แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ ม้าอะไรเจ็ดร้อยเมตร
ก็มาไง
ม้าอะไร
แต่ในข่าวมันก็เรียกเป็นเม็ดกันมา
ไม่ใช่ไอในเรื่องพระเวสสันดรไม่มี มีม้าเป็นตัว
เขาเรียกเป็นตัวเหรอ
เป็นตัวสิ
มีขาเหรอ
มีขาสี่ขา
อ๋อคิดว่าไม่มีขา
อย่างนั้น
ช้าง
อย่าง
ช้างเจ็ดร้อยตัว
ไม่ช้างไม่เรียกเป็นตัว
เรียกเป็นอะไร
ช้างเรียกเป็นเชือก
เชือก
หนึ่งตัวเรียกเป็นเชือก
เป็นฝูงอ่ะ
อาจจะเป็นเป็นฝูงเขาไม่เรียกเป็นฝูงนะ
เรียกเป็นอะไร
เขาเรียกเป็นโขลง
เป็นโครง
อ่า
วัวควาย
วัวควายเรียกเป็นตัว
เจ็ดร้อยตัว
เจ็ดร้อยตัวก็เป็นฝูง
มาเจ็ดร้อยตัว
อ่า
เอ่อทาสทานสีทานสาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะหลังจากที่บริจาคทานเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยพระเจ้าเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีกันหา
ครับ
ก็มุ่งหน้า นะออกจากกรุงศรีพีนคร
เป็นยังไง
พอไปถึงประตูเมืองเท่านั้นเองโยมเอ๋ยเกิดอะไรขึ้น
พระมาขอรถและม้า
โอ้ให้ไหมเล่า
โอ้พระองค์เบื้องบทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้แม้แต่เครื่องทรงผ้าภูษารองเท้า
แม้แต่เกิบยังให้เลย
เกิบลง เกิบเปิดเกิบแปลว่า
รองเท้า
รองเท้าก็น่าขอรองรองเท้าพระมหากษัตริย์ก็ต้องเป็นทองเป็นเพชรใช่ไหม
เบื้องบทให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างพระเวสสันดรอุ้มพระนางมัทรีชาลีอุ้มแก้วกันหา
แล้วทำยังไงต่อ
เสด็จสู่ ป่าหิมพานต์
โอ้ในขณะนั้นน่ะก่อนที่จะเข้าสู่ป่าหิมพานต์
เป็น เป็นไง
ก็ผ่านเมืองเมืองหนึ่งเมืองนั้นเรียกว่าเมืองเจตราช
อือฮึ
พญาเจตราชได้ทราบว่าพระเจ้าเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีกนาเสด็จมาสู่เมืองเนี่ย พญาเจตราชก็คือเข้าไปต้อนรับ แล้วก็บอกว่าพระเจ้าเวสสันดรไม่ต้องไปไหนหรอก มาอยู่ที่เมืองเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งราชสมบัติให้ปกครองครึ่งหนึ่ง
พระเวสสันดรเป็นยังไง
พระเวสสันดรเนี่ยพระองค์รู้ไง
ครับ
ถ้าขืนรับไว้เนี่ยในอนาคตเนี่ย นะระหว่างศรีพีนครกับเจตราชจะต้องเกิดศึกสงครามเป็นแน่แท้
เกิดการนองเลือด
ก็เลยบอกปัดพระยาเจตราชไปว่าเราไม่หมายหรอก
ครับ
ราชสมบัติเราหมายพระโพธิญาณขอให้พญาเจตราชนั้นชี้ช่องทาง
อือฮึ
ที่จะเดินทางไปสู่เขาวงกตให้กับพระองค์ก็เพียงพอ
พราหมณ์ก็เลยแต่งตั้งพราหมณ์เจตบุตรเป็นผู้เฝ้าประตูและนำทาง
เป็นนายทวาร
เขาบอกว่าใครเข้าไปรบกวนพระเวสสันดรให้ประหารชีวิตทิ้งได้เสียไม่มีความผิด ทันใดนั้นเราก็เดินทางกันเลยเนาะ
เดินทางกันเลย
จบในการที่สามเข้าในการที่สี่แล้วเดินทางกันแล้ว
การที่สี่
แก เป็น เป็น เป็นเป็นเป็น
สี่กษัตริย์เข้าสู่ป่า
แกะเป็ดและเป็ดและและเป็ดและเสียงแน่กระสันนาออกจากมาราก็เดิน ลง เอ้ย พระเวสสันดรโส ริยาวงศ์ท้าว องเนก็ทารีทุ่งนามันสี แม่กัน ละยาอุ้ม แก้วกันละหา กุมารีเอาตามเสด็จเอ้ย แน่ว่าตามสละเดชแน่ประสามีเดินจอ รรี มาในใคร ที่พากร รอนหับแน่ว่าเย็นเย็นเย็นระเย็นเย็นเย็นระยะ
ไปช่วยไหม
ร่มไรไร ฉันนี้ น้อยมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรัง ที่ไหลอยู่ บนยอดยางในสี กระสาน สดับเสียงสนอ สำเนียงเนชานีนางก็หวยพระไทย ให้รักมาคิดถึงสุรา เคยเลี้ยงกอ
วันแก้วแก้ว เอาแววเสียงสดับมาสำเนียง ชะนีวอยเรียกหัววันวอยตั้งคอยอ่อนเที่ยวเล่ร่อน ตั้ง จอนพาย ร้องเรียกผัวว่า ว่าผัวว่า ว่าผัวโอย แม่ อันนี้อันนี้เสียงอะไร อันนี้เสียงชะนีใช่ไหม
ชะนีชะนีชะนี
โอ้ชะนีมันร้องเรียก ร้องเรียกผัวว่า ว่าผัวโวยทำไมเธอไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเราวิ่งทาง
สาธุ
งึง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  ว่ามากิ่งลมมาบ้างก็ลอยกิ่งกลมมาตามลมมา พายถึงตอนตะโกน งึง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 เออเออเออ เออเออ เออ เสียง กาย แล้วหายเห็นรอยเมื่อเราทั้งสี่ มาเดินพาย ไม่เห็นจะมีใครก็จะมาติดตามต้อย
เป็นเลงาซ้ำเป็นกรรม มาปล่อยสาได้เลื่อนลอยออกจากอารามแรกเราอยู่
สาธุอายุมันขวัญยืนได้เจ็บจะได้จนีนะสาธุจ้าสาธุ
ใน กุฏ ร้างเคยเป็นเน ตชาติและพนารีก็เคยได้ก่อรมเนเป็นโฉมสี แล้วชวนที่ ให้ชมวางนก ในวังมันพูดคนได้แต่ชุดทองไพรมันพูดไม่เป็น
สาธุ
คิดขึ้นมาน้ำตา กระเซ็นเมื่อไรแล้วก็จะได้เห็นบุญของเรา ในที่มาก่อน รอน้ำเย็น เย็นเย็นระเย็นเย็นเย็นระยะ ร่มไรไรสีกระสับรา เน ราไกลเข้าสู่พงไพร
เจ้าพระราชทานสาธุ
พนา ดอน
สี่กษัตริย์ก็มุ่ง หน้าสู่ป่าหิมพานต์
เทวดาได้ย่องระยะหนทางให้สี่ก กษัตรีสี่กษัตรานั้นเดินทางถึงภายในวันเดียว
โอ้ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยการจากเมืองเจตราชไปป่าหิมพานต์ก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นแรมเดือน
โอ้หลายร้อยโยชน์
เออก็ต้องใช้แต่วันนี้เป็นบุญบารมี
ครับ
นะของพระเจ้าเวสสันดรและก็พระนางมัทรีชาลิกนาเทวดาจึงย่นระยะทางให้
แล้วก็เสกมนัสราอาสมให้สองหลังหลังแรกเป็นของพระเวสสันดรหลังสองเป็นของพระยานางมัทรีชาลีกันหา
สี่กษัตริย์ก็ ดำรงเพศผนวด
ครับ
นะ
บวชเป็นดาบสดาบสดี
บวชเป็นดาบส นะผ่านไป เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนด้วยกัน
เจ็ดเดือนด้วยกัน
ย้อนจบในการที่สี่ย้อนเข้าในการที่ห้า
กันที่ห้า
การที่ห้าอะไรโยมการอะไรรู้ไหมล่ะการที่ห้า
สาธุรู้ไหมนะโยม
การที่ห้าการอะไรโยม
ลองไล่สิ